ปิ่น เก็จมณีเล่ามรสุมชีวิต เคยเลิกกับเจ เจตรินถึง 3 ครั้ง เปิดใจเล่าสาเหตุ เรียกได้ว่ากำลังเป็นคู่ที่โดนจับตามองในความสัมพันธ์อย่างมากเลยทีเดียว สำหรับคู่รักมาราธอนอย่างเจ เจตริน กับปิ่น เก็จมณี หลังตกเป็นข่าวลือคู่รักยุค 90 ได้เซ็นใบหย่ากันแล้ว ซึ่งยังไม่รู้ว่าความจริงทั้งหมดของเรื่องนี้นั้นเป็นอย่างไร แต่เรื่องทั้งหมดได้ตอกย้ำขึ้นเรื่อยๆ เพราะก่อนหน้านี้ได้มีข่าวออกมาว่า ปิ่น เก็จมณีได้เปลี่ยนมาใช้นามสกุลเดิม ซึ่งเป็นนามสกุลตั้งแต่เข้าสู่วงการบันเทิง และเริ่มแสดงละคร ไม่ได้ใช้นามสกุลวัฒนศิลป์ของเจ เจตรินแล้ว ต่อมาทั้งคู่ก็ถูกจับตามอง กรณีต่างฝ่ายต่าง unfollow Instagram กันและกัน ซึ่งภายหลังเจ เจตรินเคลื่อนไหวอีกครั้ง ด้วยการไลฟ์สดขายบ้าน ซึ่งบางช่วงของการไลฟ์สด เจ้าตัวพูดว่าขอต้อนรับเข้าสู่บ้านของผมนะครับ เจ้าของบ้านเขามอบบ้านให้ผมแล้ว ใครจะมาก็มาได้ครับ หลังบ้านก็มีลานอเนกประสงค์ จะมาก็มาได้ ก็เจ้าของบ้านเขาก็ไม่อยู่แล้ว เขาก็มอบให้เราดูแล ย้อนกลับไปเมื่อปี 2561 ปิ่นได้มาร่วมพูดคุยในรายการคุยแซ่บโชว์ พร้อมทั้งเผยว่าชีวิตรักเลิกกับเจมาแล้วถึง 3 รอบ ก่อนที่จะวนกลับมาแต่งงานกัน รู้จักกันมาตั้งแต่อายุราวๆ 20 ปี ถามว่าใครหึงใครมากกว่า ปิ่นตอบว่าพี่เจหึงปิ่นมาก เพศชายไม่หึง หึงทอม เขาคงรู้ว่าไม่มีผู้ชายคนไหนกล้ายุ่งกับเราอยู่แล้ว เพราะเราแต่งงานแล้ว แต่ถ้าเป็นทอมมันจะใกล้กันมากกว่า พี่เจก็เคยหึงธัญญาด้วย เพราะตอนนั้นปิ่นเข้าโรงพยาบาล ธัญญาก็ไปเยี่ยมปิ่นทุกวัน ส่วนปิ่นเองก็หึงพจน์ แต่ก็เป็นปกติ ถ้าไม่ผิดกลิ่น เจจะถ่ายรูปรายงานปิ่นตลอด อยู่ไหนทำอะไร แต่เจเขาไม่ใช่คนเจ้าชู้ ไม่เคยทำอะไรให้ที่บ้านไม่สบายใจ ถามว่าตอนที่เลิกกัน 3 ครั้ง เลิกกันเพราะอะไรบ้าง ปิ่นตอบว่าตอนที่พายุใหญ่ๆครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นเรื่องหลักเลยที่เป็นปัญหากัน แล้วก็อีกเรื่อง เขาไปเมืองนอก แล้วก็ไปกุ๊กกิ๊กกับใคร แล้วก็มีผู้สื่อข่าวคอยเอาข่าวมาให้ ประมาณนั้นนิดๆหน่อยๆ